สร้างตัวตนไม่ปัง เพราะคุณติดกับดักข้อนี้อยู่หรือเปล่า เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคุณสร้างตัวตนแล้วยังไม่ปังสักที ทั้งๆที่คุณก็พยายามทุ่มเททุกอย่าง แต่ผลลัพธ์เนี่ยกลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ปัญหาอาจจะอยู่ที่คุณติดอยู่ในกับดักการสร้างตัวตนโดยไม่รู้ตัวค่ะ ข้อแรกกับดักของการเลียนแบบ การพยายามเลียนแบบคนอื่นที่ประสบความสำเร็จอาจจะทำให้คุณเนี่ยสูญเสียความเป็นตัวเองค่ะ เพราะบางครั้งนะคะ ความสำเร็จของคนอื่นไม่ได้หมายความว่าจะใช้ได้กับทุกคนเสมอไปค่ะ ลองหาจุดเด่นเฉพาะของตัวเอง และทำให้มันเป็นจุดแข็งของตัวคุณดูค่ะ สอง กับดักของการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน บางครั้งนะคะ ตัวตนที่คุณนำเสนอเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนพอ หรือไม่มีความสม่ำเสมอทำให้ผู้ติดตามหรือว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่สามารถเข้าใจหรือว่าเข้าถึงคุณได้ว่าคุณเนี่ยเป็นใครหรือคุณให้ประโยชน์อะไรกับพวกเขา สาม ค่ะ กับดักของความกลัวการถูกตัดสิน ความกลัวที่จะทำในสิ่งที่แตกต่าง เพราะกลัวถูกตัดสินทำให้หลายคนเนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่กล้าก้าวข้ามไป ฉะนั้นกล้าที่จะสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่โดดเด่นและแตกต่าง เพื่อให้ตัวตนของคุณชัดเจนและน่าจดจำค่ะ ถ้าคุณกำลังติดอยู่ในกับดักเหล่านี้นะคะ ลองนำไปปรับใช้ดูค่ะ และสำหรับใครที่อยากสร้างตัวตน ทัก inbox มาสมัครเรียนกับลูกเกดได้ค่ะ แล้วคุณจะปลดล็อกตัวเอง และสร้างตัวตนที่แท้จริงให้ปังขึ้นได้อีกแน่นอน คิดจะทำคอนเทนต์คิดถึงลูกเกดนะคะ